เผยข้อมูลยืนยัน IPHONE 14 ใช้ชิป A15 ส่วน IPHONE 14 Pro ใช้ชิป A16 ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางมิงชิโกนักวิเคราะห์ชื่อดังได้รายงานว่า IPHONE 14 2 รุ่นแรกที่คาดว่าเป็น IPHONE 14 และ IPHONE 14 Max จะเปิดตัวพร้อมกับชิป A15 แต่มีแค่ IPHONE 14 Pro ที่ได้ใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง A16 ล่าสุดทาง TrendForce ก็ได้ออกมายืนยันข้อมูลที่ว่านี้แล้วครับ โดยทาง TrendForce ได้อ้างอิงข้อมูลมาจากแหล่งข่าวในแวดวงอุตสาหกรรมที่ระบุว่า IPHONE 14 Series จะแตกต่างจากรุ่นก่อน ซึ่งชิปโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุด จะได้ใช้งานแค่รุ่น Pro Series เท่านั้นครับ ซึ่ง iPhone 13 mini กับ iPhone 13 ใช้ชิป A15 ให้แรมมาที่4 GB GPU เป็นแบบ 4 core เหมือนกับ iPhone 13 ที่เป็นรุ่น Pro ก็ใช้ชิป A15 แต่ให้แรมมาที่6 GB กับ GPU เป็นแบบ 5 core ซึ่งรุ่น iPhone 14 และ iPhone 14 Max คาดว่าจะใช้ชิป A15 แต่อาจมีแรมและ GPU ที่แรงกว่ารุ่นก่อน ซึ่งเหตุผลที่ Apple เลือกใช้ Setup Hardware ในรูปแบบนี้คาดว่าจะมาจากสถานการณ์ขาดแคลนชิ้นส่วนจาก supply chain ทำให้ทางแบรนด์เลือกติดตั้งชิปเซ็ตรุ่นใหม่ และฮาร์ดแวร์ที่มีสเปคที่สูงขึ้นกับรุ่น Pro นั่นเองครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ